อ่า ฮัลโหล วันนี้จะมาสอนโหลด MuMu ตัวที่ผมใช้ไอในเนี้ย นี่ในการโหลด Delta ก่อนอื่นเข้ามาใน Google พิมพ์คำว่า MuMu Player สิบสอง กดอันแรกเลย แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดโหลดตรงนี้ กดรันมา มันจะขึ้นอย่างนี้ ก็รอแป๊บหนึ่ง กด Overwrite รอมันรันจนเสร็จ อ่ะ ผมตัดมาตอนเสร็จแล้วกัน มันก็จะขึ้นให้เข้า Discord กดไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แล้วก็มันก็จะขึ้นอย่างนี้ รอ แล้วก็นี่แหละครับ ได้แล้ว แต่อันนี้มันจะเป็นหน้าตาของที่ผมเคยโหลดไปแล้ว ถ้าของผู้ชมมันก็จะแบบโล่งๆไม่มีอะไรเลย แค่นี้ ถ้าอยากดูโหลดสอนโหลด Delta ก็ไปคลิปนี้นะ ถ้าคนติดตามเยอะๆ เดี๋ยวมาแจกโปรอีกเยอะๆเลย ครับ